สวัสดีครับพวกเราคุสร้างกันนะครับผมดาร์คคิดครับวินเซนต์ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมใหม่นะคะก็คือนิโนคุนินะคะ c r o s s World ค่ะอ่าก็ต้องบอกกันว่า Cross World ท,ทำไมต้องเป็น Cross World นะครับก็เกมนิโนคุนิเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมที่สามารถ Cross Platform ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือสามารถเล่นทั้งในมือถือ แล้วก็ PC PC นะครับแล้วก็มือถือเนี่ยแบ่งเป็น2ระบบเลยนะ Android iOS นี่ก็สามารถเล่นร่วมกันแต่ว่าเราสามารถใช้บัญชีที่เป็น Gmail เนี่ยในการ uh, Login Account นั้นๆได้นะครับข้ามไปข้ามมาได้หมดเลยเออก็ถือว่าสะดวกนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเกมนี้เนี่ยติดอันดับ3นะคะของ <P esto. S 1> Play Store ลสโนะครับในโหมดของเกมที่ทำไมาได้สูงสุดนะครับนั่นก็แปลว่า นี่นะคุนี้เนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆคนเยอะนะเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยก็รอคิวอยู่นะอ่าใช่เลยนะครับก็วันนี้เราจะมารีวิวกันครับก็จะเป็นมาตรฐานของคูปซ่าเนาะว่าระบบในเกมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น u s, <S e r i n t e r f a c e ก่อนคุณวินเซนต์เป็นไงครับเกมนี้ต้องบอกกันว่าคุณวินเซนต์เป็นคนเล่นนะครับอ่าดังนั้นข้อมูลต่างๆนี้ก็จะได้จากคุณวินเซนต์สักหลายส่วนเลยนะครับอ่าอินเทอร์เฟซยูเซอร์เป็นไงครับ ก็ใช้งานง่ายนะคะด้วยการที่แบบมันเหมาะมือคือมือซ้ายมือขวาเนี่ยคือเขาทํามาแบบแบบแบบเหมาะอ๋อการคอนโทรนี่เหมาะ<ช>เลยเนาะใช่ก็คือขเขา <ผม S 1> เขารู้วิธีในการที่เราจะคอนโทรนะคะผู้เล่นอคอนโทรง่ายแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยใครที่ไม่อยากแบบว่า,าใช้แรงออกมากๆเนี่ย ก็เหมาะกับเกมนี้เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นออโต้ซะส่วนใหญ่อ๋อเป็นเกมออโต้เนาะผมเห็นเควสคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมมาจับตอนที่เรากําลังทําวิดีโอนะครับตอนก็คือผมโหลดในเวอร์ชัน PC ตอนเนี้ยผมที่ผมจับเนี่ยปุ่มการเดิมเขาเซตให้เลยนะครับก็คือจะเป็นแบบเกม f p f ก็คือ W เนี่ยเดินหน้า A ซ้าย S วิ่งลงดีไปทางขวาอย่างนี้เลยนะแล้วก็กดสเปกบาร์เนี่ยเป็นปุ่มกระโดดนะครับอโอ้เข้าปรับอย่างดีนะครับก็คือเหมือนทั่วไปอ่ะเนาะใช่กดชิปเนี่ยเป็นการพุ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องมากดอ,าอินเทอร์เฟซตรงนี้เลยนะออดังนั้นก็ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรเลยนะครับและที่สําคัญเนี่ยก็คือเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มีสตอรี่เนาะ,ะ,ะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะได้รู้สตอรี่แล้วเราก็จะได้แบบสนุกอ่ะมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องมานั่งเก็บเวลแบบ เบือบ่อๆมันะจะมีเควสต,ตามทางเรื่อยๆให้เราฝ่าแต่ละด่านไปอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องพูดว่าเกมนี้ผมแอบเห็นคุณมินเซนเล่นนะครับก็ในส่วนที่เป็นสตรอรี่เนี่ยน่าสนใจนะครับมุกนี่ก็ถือว่าเป็นมุกที่ทันสมัยนะครับไม่น่าเบื่อเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีคาแรคเตอร์ไอตัวหมีไอหมาแมวหรือแมวหม,หมูหรือตัวอะไรนะที่มันจะพูดเก่งๆอะ่ะผมผมจำไม่ได้ออ ตัวหมูใช่ไหมเออหมูอ่าตัวหมูตัวนั้นนะ่ะคือมันจะทําการอินเทอร์แอ็กับเราตลอดเวลาก็คือเป็นตัวดําเนินเนื้อเรื่องแทนเรานะครับโอเคนะเบ <War board, S 1> อร์บอสปรากฏตัวสิบนาทีพอดีก็โอเคต่อไปนะครับเรามาพูดข้ามระบบแล้วกันนะครับก็ระบบเวอร์บอสเป็นยังไงเกมนี้คุณนิฉซนระบบเวอร์บอสใช่ไหมคะก อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบเวิร์บอสที่บอสเนี่ยออกตามเวลาอ่าออกตามเวลาเออมันจะมีเวลากําหนดนะว่าแต่ละบอสเนี่ยมันจะมีเวิร์บอสกับอะไรนะอ่ามีฟิลบอสฟิลบอสอ่าเออซึ่งจะออกตามระยะเวลาที่เขากําหนดนะคะแล้วก็ส่วนเวิร์บอสเนี่ยคือใครก็ได้เข้าร่วมแต่ว่ากําหนดแค่50คนอ่าโอเคก็พูดง,ง่ายๆว่า เวอร์บอสเกมนี้ไม่ต้องไปแข่งยั่งชิงดีกันเพียงแต่ว่าต้องรอระยะเวลาในการเปิดให้เข้าโอเคเป็นช่วงๆอ่าก็แบ่งออกเป็นฟิลบอสฟิลบอสก็คืออ่ามีการอ่าแมทแมทติ้งปาร์ตี้กันแล้วก็สร้างปาร์ตี้เข้าไปลุยส่วนเวอร์บอสเนี่ยก็คือเข้าไปจอยกับเพื่อนๆแต่ว่าจำกัดผู้เล่น50คนต่อบอสหนึ่งตัวโอเคก็ถือว่าเป็นเกมที่เฟนลี่ต่อผู้เล่นนะคะเพราะว่า เกมมือถือภาคหลังๆเนี่ยจะเน้นแบบว่าแข่งย่างชิงดีนะครับใครที่มีคิวดีปาร์ตี้ดีก็จะได้บอสต,ตัวนั้นไปนะครับอ่าแต่เกมนี้ก็คือเน้นให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับก็ตามระดับแล้วกันนะครับฟิลบอสกับเวบอร์บอสก็ใครไหวตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะครับอ่าดูเมนูนิดหนึ่งโอพูดเลยเมนูอะเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะคุณมินเซนสนามรบ ไม่ใช่สีท้าทายเออแล้วก็มีฟิลบอสกับเวอร์บอสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทุก10นาทีก่อนหน้าที่มันจะมีการเริ่มนะครับมันก็จะมีแจ้งเตือน,อนบอก,บอ,กอ่าโอเคแต่อันนี้คุณวินเซนต์สามารถได้เข้าได้แค่ฟิลบอสใช่ไหมเพราะว่าระดับยังไม่ถึงเวอร์บอสนะครับโอเคเป็นหน้าเสียดดยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับโอเคต่อมานะครับเรื่องที่2เรื่อง,องของการใช้พลังงานแบตเตอรี่ในเกมมือถือเป็นไงบ้างอันนี้ ก็อยู่ในระดับที่พอรับได้นะคะใน1ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าก็ลดไปสักประมาณค่อนนึงข่อนโอ้ยเดี๋ยวเดียวเด๋ยวนี้เราไม่ใช้3310แล้วนะมันไม่มีค่อนแล้ว <c oughs> คุณต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์สิ <c oughs> ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หชั่วโมงประมาณสักเอ่อยีอ่สิบยถือว่ารับได้ก็ชาร์จแบตเต็มๆต็มหชั่วโมงประมาณนั้นห้าแบตไม่เสื่อมนะถ้าแบตไม่เสื่อม <c oughs> อ่าก็อันนี้เราใช้มือถือ ของอ่าแอนดรอยใช่ไหมฮะอ่าก็อยู่ที่ยี่ห้อแล้วก็อยู่ที่อ่าความจุของแบตแล้วกันนะครับก็ของคุณวินเซนเนี่ยได้ประมาณ5ชั่วโมงนะครับ<ม>ก็อันนี้อยู่ที่มือถือของเพื่อนะอนะครับเราใช้มาตรฐานของเรานะครับก็ถือว่ากินแบตประมาณหนึงไม่ได้เยอะมากโอเคได้เลยนะครับต่อมาเรื่องของการแสดงผลของอุปกรณ์สมใส่ เกมนี้เป็นแบบไหนครับคุณมินเซนอุ้ยชอบมากสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการคราฟคอสตูมนะมันมีแบบน้ำยาให้เปลี่ยนสีคอสตูมด้วยอ๋อโอเคใช่แล้วก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลาอันนี้เราเบื่อสีนี้ครับเราก็จะไปใช้น้ำยานะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนสีอ๋อเป็นคือมันไม่ใช่ระบบแบบว่าเปลี่ยนอิชิเมนแล้วรูปร่างเปลี่ยนแต่เป็นระบบคอสเมติกใช่ไหมครับ ก็คือเราจะต้องมีคอสต,ตูมมาครอบมันอีกทีหนึง่งแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนของรูปร่างไม่เปลี่ยนใช่ไหมรูปร่างไม่ไม่เปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองปดการติดตั้งดูอ๋อหน้าตาเหมือนเดิม,ม,ดมโอเคอ๋อเป็นระบบคอสเมติกนะครับก็คือเราจะต้องมีคอสต,ตูมในการสวมทับไอเทมใช,ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีระบบในการเปลี่ยนสีได้อันไหนวะเ, <ผม S 2> เรา,เราต้องเข้าไปในเมนูนะคุณมิเชนเมนูกระเป๋เปาใช่ไหม ตาเก่านะครับแล้วก็ตัวละครก่อนตัวละครก่อนแล้วก็มีคอสตูมตรงนี้อคอสตูมซึ่งคอสตูมเนี่ยจะมีทั้งชุดทรงผมที่ตกแต่งมัวน่ารักดีนะสีสะนะคะแล้วรูปร่างใบหน้าคะเปลี่ยนได้หมดวันนี้ใส่ได้ไหมแล้วก็เนี่ยม,มันจะมียาย้อมสีข้างข้างขวาเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเ,เก็บ ไอเทมพวกเนี้ยมาผสมเป็นสีใหม่อืมได้อันนี้คือความความมีเสน่ห์ของเกมนี้นะสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นนิสต้านะคะอยากเปลี่ยนตลอดอะไรเงี้ยก็ทำได้เนาะ เก๋เลยผมว่าเก๋เกนะครับแต่แต่แต่เสียดายไอผมนี่เล่น MMRPG o มานะครับผมจะชอบแบบว่าเปลี่ยน e อิ i p m e n t แล้วมันเปลี่ยนไปเลยนะครับอ,อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ถ้าสายคนที่ชอบคอร์สตูมนะครับโดยที่ไม่สนใจอิชิ p เมนเนี่ยระบบแต่งตัวอันนี้ก็มีข้อดีออก็คือมันจะแตกต่างจากระบบอิชิ m เมนนะครับก็คือ ระบบคอสตูมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปปลดล็อกตัวละครถึงเลเวลนั้นๆนถึงจะเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับก็คือแม้ว่าเราจะเลเวลน้อยนะครับเราก็ยังสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครได้นะครับแต่ระบบ <Yeah. S 1> อิคิเมนที่ผมถนัดเนี่ยก็คือเราจะต้องเล่นให้เก่งก่อนถึงจะเปลี่ยนได้แต่ว่าชุดพวกนี้ก็คือจะมีแบบคราฟได้กับคราฟไม่ได้เนาะอ๋อ oh. เออซึ่งมันก็ทําให้เราเนี่ยออสามารถที่จะมีกิจกรรมในการหาของคราฟของอย่างเงี้ยคือไม่เบื่อบอกตรงๆว่ามันมีอะไรให้ทําตลอด โอ้ oh, ผมว่าเก๋ดีไม่ไม่ถือว่าชุดเนี้ยอยากได้มากเลยอะแล้ชุดนี้เลรอแล้วก็ชุดอีกอันเนี้ยอันเนี้ย okay. ส่วนใหญ่มันต้องเติมตังค์ไหมอา่าส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเนีายอย่างชุดที่เขาเนี่ยมันจะต้องมีคําว่าผลิตใช่ไหมอ oh. เราก็จะต้องไปหาอุปกรณ์วัตถุดิบมาเพื่อที่จะมาผสม,มให้ได้ชุดนี้โอเคเอออย่างนี้ก็ดีนะแหล่งที่มาก็มีบอกด้วย อ๋อ<ช>ต้องสุ่มเหรอนึกว่ามีดอกอะไรอย่างนี้เอออ๋อ,อส่วนใหญ่ก็ต้องแบบไปเก็บพวกแมทชิเรียลมาแล้วก็<ช>มาสร้างใช่ไหมฮะ,ะก็คือเหมือนเราคราฟได้เองเลยอย่างเงี้ยโอเคโอเคเออเเจ๋งเจ๋งเงโอเคครับต่อมาระบบเทรดดิ้งซิสต็มครับเป็นยังไงเอ่ยเจนนี้เทรดดิ้งซิสต็มก็ยังไม่เห็นอะไรมากคะแต่เท่าที่แอบแอบดูเนี่ยคือมันมีความที่ราคาไม่แพงอยู่นะ ก็คือก็คือเราค้าขายกับผู้เล่นท่านอื่นได้ไหมคือราคาเอื้อมถึงมีแลกเปลี่ยนโทเค็นนะคะโทเค็นนี่คืออะไรเป็นเกม NFT เหรอเฮ้ยโทเค็นแปลว่าเป็นเกม NFT นะเนี่ยสามารถแลกเหลี่ยนได้ใช่ปะเออ ออ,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 อน่าสนใจนะสำหรับใครที่เนี่ยมีการผูกกับ wallet อะไร MBX นะคะอ๋อโอเคเป็นเกม NFT นี่เองอผมไม่รู้มาก่อนนะครับอ,อันนี้แจ้งไปว่าเกมนี้คุณวินเซนต์เป็นผู้เล่นนะครับก็งงเหมือนกันนะคะมือใหม่หัดรีวิวนะโอเคแล้วก็ไปดูร้านค้ากันไหมแลกเหรียญโอเคก็เป็นร้านค้าที่ใช้อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเราสร้างฟาร์มได้ด้วยนะทำฟาร์มอะไรเองเนี่ย ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างก็คือจะมีขายนะคะอ๋อโอเคโอเคก็คือเราต้องไปหาพวกเหรียญพวกนี้นะครับโอเค,อเคมาแลกเป็นโทเค็นแล้วก็สร้างไรายได้ได้แล้วกันนะครับส่วนการซื้อขายเนี่ยท่าที่ผมดูมาผมยังไม่เห็นนะเออบ,<า>บ้านค้าคะะนะก็คือไม่แพงร้อยสี่สิบเก้าอ๋อแต่แต่แต่มันซื้อขายกับผู้เล่นท่านอื่นได้ไหมย,ยังไม่เจอ,ย,เอยังไม่แน่ใจนะ อ่ารับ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 อ๋อรับของฟรีรับของฟรีต้องรีบอ่าอันนี้ก็คือในแต่ละวันนะคะก็จะมีของฟรีมาให้เราเช็คชื่อนู่นนี่นั่นคือแบบเยอะมากเมนูเยอะมากจนแบบว่างงว่าฉันจะต้องทำอะไรก่อนดีเออเออเออมีแบบไม่เบื่อเพราะว่าเวลาเราเบื่อเราก็ไปดูเมนูนู่นนี่นั่นนะคะอ๋อโอเคได้เลยแปลว่ายังไม่ยังคือไม่มีระบบเทรดดิ้งกับผู้เล่นอื่นนะครับ อแต่ร้านค้ากลางเ่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะต้องปลดล็อกเลเวลอะไรก่อนไหมถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่เล่นอยู่แล้วนะแล้วรู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันบอกกันได้นะคะโอเคต่อมาครับเป็นระบบบอทดแล้วนะครับระบบช่วยเล่นเกมนี้มีไหมเอ่ยม, <Yeah. S 2> มีเยอะมีเมื่อกี้ผมกดอยู่นะครับเยอะมากก็คือถ้าไม่ต้องไม่ต้องเดินเองไม่ต้องตีเอง oh. ค,คือเควสกดได้เลยส่วนถ้าเราจะตีกดปุ่มนี้ใช่ไหมอ่าแล้วมันก็ไปของมันเองแต่ว่าเราต้องหลบเองนะ หลบเองอ๋อ,เ,อเวลาเราหลบหรือกระโด<ก>ดอย่างเงี้ยดชทอ่าได้ <laughs> แต่เวลาตีเนี่ยมันก็จะใช้สกิลของมันเองรันไปเรื่อยๆมีมีมีแบบออตโต้ก็คือใช้สกิลครับเพื่อนๆแล้วก็มีเซมิออตโต้ก็คือตีธรรมดาแต่เรามากดปุ่มเอาเองว่าใช้สกิลเมลือ่อไหร่เออก็คือแล้วแต่คนชอบอนะแล้วแต่ความสะดวกแล้วกัน <laughs> แล้วเกมนี้มีสเตมิหน้าไหมคุณมีเซนแบบว่าต้องเปิดบอทดได้กี่ชั่วโมงหรือเปิดบอทดได้ทั้งวันเลยอันนี้เหมือนกับว่าเราจะต้องเล่นเองเพราะว่ามันจะในแต่ละ ในแต่ละเควสเนี่ยมันจะต้องกดไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเปิดบอดเอาไว้อย่างเงี้ยมันเปิดได้ทั้งวันเลยใช่ไหมเปิดได้ทั้งวันออกไปดได้ทั้งวันโอเคก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆเกมออนไลน์ที่เป็น mmo เนี่ยในมือถือมักจะมีการล็อกด้วยสเปมิน่าก็คือ1วันเปิดบอดได้แหละแต่ว่าหชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็ไม่สามารถเปิดบอดต่อได้ละอันนี้ก็ถือว่าสามารถเปิดบอดฟาร์มไอเทมนู่นนี่นั่นได้ตลอดนะครับอ่า เกินกว่าแบตจะหมดนะคะ,ะถ้าเล่นใน PC แบตไม่หมดแน่นอนนะครับออชาร์จไฟไว้ตลอดนะครับโอเคต่อมาระบบไอเทมแคสต์นะครับคุณมิเซนเป็นไงบ้างเกมนี้ถือว่ามีความสมดุลไม่เอ่ยแววแวแวมาตอนนี้เพิ่งมีข่าวเดียโบอิมมอร์ทลนะครับค่อนข้างจะเปร์ทูวินเลยเกมนี้เป็นเปร์ทูวินไหม คิดว่าน่าจะไม่ค่อยนะไม่ค่อยหรออือในช่วงนี้นะก็คือดูรู้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับบางอย่างเนี่ยเราก็เราก็ตั้งใจหาเองได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่คืออะไรสุกสามวันนี่ก็คือได้ไอเทมใช้งานสามวันใช่ไหมใช่เจ็ดร้อยี่สิบกก็ไม่ถึงพันน่ะก็พอได้อพอได้โอเคอก็จากที่ผมดูนะแพ็กเกจส่วนใหญ่จะเป็นแพ็กเกจที่ผูก ลายสัปดาห์นะครับพูดง่ายๆก็คือ1สัปดาห์เนี่ยเราจะซื้อได้จํากัดดังนั้นเนี่ยมันช่วยแหละในการที่จะเร่งให้ตัวละครมันเก่งแต่ว่าอย่างว่านะครับหสัปดาห์มันจำหนึ่งจับหสัปดาห์จํากัดเป็นชิ้นเป็นชุดนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่หนีผู้เล่นท่านอื่นมากมันก็คือจะเกาะกลุ่มกันเกาะกลุ่มกันนะครับก็อยู่ที่ความขยันแล้วกันผมมองว่าอันเนี้ยก็ยังไม่ได้แบบ อ่าทำให้เกมชี้ขาดอะไรขนาดนั้นใ,ในการเติมก็ยังพอมีความสมดุลอยู่นะเท่าที่อม,มองโอเคโอเคก็เมื่อกี้เราก็ลอง PVP ก็เจอผู้เล่นแบบเลเวลก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับอ่ามันอาจจะแมชชิ่งดีก็ได้นะช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าหลังๆนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็มันมีระบบอะไรอีกเมื่อกี้เห็นแพ็กเกจไอเทมแล้วอ๋อมีการพัฒนาม,มันมีชากาปองไหมคุณวินเซนต์ ยังไม่ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นชากระป๋องใช่ไหมเออก็ก็อันนี้โอ้โหส่วนใหญ่เป็นผูกบัญชีวะเออก็ถือว่าก็ถือว่า,าแฟร์อยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบผูกบัญชีผูกรายสัปดาห์นะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะน่าจะไม่ไม่เว้นระยะห่างสัก<ม>เท่าไหรไ่ไม่โด่งไปอ่าไม่โด่งไปนะครับอ,อ่าเอกาชาไม่มีเหรอวะ มันควรจะมีสิหรืออาจจะยังไม่เปิดเนาะอ่าก็ต้องรอดูนะคะแต่แพ็กผู้เล่นใหม่นี้มีนะครับแพ็กส่งเสริมผู้เล่นเนี่ยมีแน่นอนนะครับก็ดีก็ดีก็ดีเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าราคานี่ไม่ถึงแบบพันนะอืมก็พอได้อยู่นะครับโอเคก็ลองมาจับจองดูนะอันนี้ไอหมีหมูที่ผมบอกใช่ไหมโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นระบบอะไรต่อนอก ่าระบบ PVP เป็นยังไงบ้างครับคุณวินเซนต์เกมนี้ระบบ PVP ก็อย่างที่เมื่อกี้เราลองกันไปเลยนะคะครับผมก็มันจะมีแบบว่า PVP เป็นกลุ่ม3มคนครับหรือ PVP เดี่ยวอ๋อก็ได้ครับอ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบโอเค PVP จะอยู่ตรงนี้เนาะผมเมื่อกี้ผมเข้าอยู่สนามลบสนามลบนะก็จะมีสนามฝึกกับเอ ลานต่อสู้อ๋อโอเคอันนี้เป็นแบบเป็นแบบเดี่ยวเป็นแบบเดี่ยวเป็นยังไงฮะเป็นบอทใช่ไหมอุ้ยเราแพเขาอยู่แล้วเด็ดดูดิอ๋อพังรเขาแล้วสี่สิบเอออันนี้อันนี้จะเป็นอ่าระบบแมชชินให้นะครับว่าเราจะเจอใครนะครับโอเลเวลสี่สิบนะคะก็ดูโหนกันไปผมไม่ทันจะหลบเลยโอ้ยอุ้ยมันไวจังวะเฮ้แต่มันโหดมันโหดสู้ไม่ไหวเยอะแล้วแหละมันดูชุดเขาคอสตูมพร้อมครับโอเคก็อันนี้จะเป็นระบบ ที่มันแมชชินแล้วก็สู้กับบอทนะครับไม่ใช่ผู้เล่นอ่าแต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณวินเซนเล่นอยู่มันจะมีระบบ PVP ที่มันแบบสู้กับคนจริงๆด้วย่าที่เป็นกลุ่มอโอเคเดี๋ยวผมต้องแบ็กไปทีหนึงก่อนใช่ไหมแล้วก็สนามลบลานต่อสู้ใช่ไหมน,นี้อเริ่มโดยเร็วนะครับก็อันนี้จะเป็นการจับคู่เอยไม่ใช่จับคู่จับขี้จับกลุ่มเ <laughs> <laughs> องเรียกว่าจับกลุ่มนะครับ <laughs> ก็ เกมมันจะแมทเลเวลให้นะครับก็ถ้าเราเจอผู้เล่นที่เลเวลเยอะเนี่ยแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามก็ต้องมีผู้เล่นเยอะเลเวลเยอะเหมือนกันมันจะไม่ให้เราโดดไปสักเท่าไหร่นะครับอาสังเกตดูอุ้ยเกมนี้มีคนเก่งก็คือเลเวลห้าสิบสามเนาะฝ่ายตรงข้ามผมมองไม่ทันตะกีนี้นะครับก็เดี๋ยวรอก็ในการจับกลุ่มเนี่ยก็คือจะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสามชีวิตนะโอเคแล้วก็คือพีพีกันเลยใช่ไหมสู้กันเลยโอเคเดี๋ยวดูแท็กติกเขาก่นนะ อันนี้เราเล็โอ้ยใจเย็นเย็นลูกพี่โดดถ้าไมออ่ทันเดี๋ยวผมล่อเขากันนะล่อเป้าโอ้ยโอ้หดอกเดียวตายเลยเนี่ยโอเคมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะแรงนะ,ะเกมรวดเร็วนะครับหรือผมอาจจะเจอผู้เล่นที่เก่งกว่ามากแล้วก็คือสีสันในเกมเนี้อย่างที่เห็นเขา<อ>เข้ามาแล้วว่ะเดี๋ยวเราเน้นเน้นวิ่งหนีแล้วกันนะครับเน้นเน้นแบบไม่สู้หลอกล่อเอนนี้ทีมเราเหรอใยนเย็นครับ อ๋อนี่ทีมเราเหรอหรือว่ามันต้องดูยังไงว่าทีมเขาอ๋อมีหลอดเลือดอยู่ข้างบนคือทีมเขาเหรออ๋อของเขาหลอดเลือดสีแดงนะครับสิบเก้าแปดมันมีคนออฟไลน์ <1. S 1> คนหนึ่งเหรออ๋อคนตายตายสิโอเคเราหลอกล่อนะครับ 3, เ,รเราไม่สู้นะฮะสองหนึ่ง <2, 1. S 1> โอเคให้เราคิวว่าวะฮึบพุ่งหนีก่อนนะโอ้โอ้โอ้โหสกิลสกิลสกิลเจ็บ เดี๋ยวกันสมาชิมผมหลอกล่อหลอกล่อก่อนหลอกล่อเฮ้ยทีมเราทาไมยังหัวใจเหลือเยอะอยู่วะอ่าเราเก่งไงนี่ไงอือขอสกิลหน่อยสักตีนะเออเออเชียร์มวยกดดงครับุึงอยู่นะแบบเออเราเราเรามาตีกับเพื่อนอ่ะเราก็มีความอุ่นใจนิดนึงเออต่อให้เรานูบแต่คนอื่นเล่นดีนะครับเฮ้ยแต่ทีมเราเลยว่ามันโดดเรามีห้าสิบสามคนหนึ่งะเขามีสี่สิบเอ็ดนะครับดังนั้นเนี่ยเราน่าจะโหดกว่าเขา ออ,อันนี้ก็แล้วแต่บุญภาวันาสอ่าแล้วแต่ระบบมัดชิ่งนะครับโอเค,อเคก็ประมาณนี้นะครับให้ดูมี2แบบไม่มีเปิดหัวดงหัวแดงใช่ไหมฮะไม่ม,ไมีเห็นนะยังไม่เห็นใช่ไหมฮะอ่าก็ตีไว้ว่าไม่มี <laughs> <laughs> นะครับถ้าใครเห็นก็บอกเราด้วยนะเราเ,เป็นมือใหม่เหมือนกันแล้วอ่าต่อมาเป็นระบบเดลิควสเกมนี้เป็นไงคุณกินเซนกิน พลังชีวิตเยอะไหมวันหนึ่งต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงก็คิดว่าน่าจะประมาณสักสามถึงสี่ชั่วโมงนะอแน่นอนมันมีระบบเควสไยวันเนาะผมเห็นอยู่ก็แวาบวามิชแบบชั่นมิชชั่นนะก็จะมีภารกิจวันนี้เควสชื่อเสียงมีเยอะมากจนแบบงงว่าฉันจะต้องทําอะไรก่อนหลังดีแต่ว่าในเมนูจะมีบอกเนาะว่าต้องทําอะไรใช่ไหมฮะแล้วก็กดก็คือไปทันทีได้เลยอไปทันทีแต่เราจะไม่ไปนะครับอามีวาปไปเลยแล้วก็ไปทำเควสได้เลยเนาะ ซึ่งจะมีกิจกรรมรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะอ๋อก็คือถ้าทำปุ๊บรายสัปดาห์จะมีเออร์ชิพเมนต์ให้เออเราก็จะได้ของรางวัลตามเกมค้าง้ายนี้โอเคโอ้ก็เป็นระบบทั่วไปแต่กินเวลาสามชั่วโมงใช่ไหมคุณมีเซนประมาณนั้นเนาะก็เราราสามถึงสี่ชั่วโมงโอ้ก็ถือว่ากินเยอะพางชีวิตเพราะมันหลายอย่างมากนะคือนอกจากอันไอกิจกรรมรายวันอันเนี้ยมันก็จะมีเควสงข้างซ้ายเนี่ยครับ ที่เคลียร์ไปเรื่อยๆแบบมันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรอเงี้ยแต่ผมเชื่อว่ามันก็มีหมดแหละเควสเนื้อเรื่องเควสาเควสลองเควสหลักอะไรของมันเนี่ยใช่ไหมฮะเควสชื่อเสียงใช่ไหมฮะอ่าเค,ควสชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเกมอื่นๆอ่าครับก็มีให้เล่นให้กดไปโอเคแล้วระบบคาร์ดกับสกิลล่ะครับเป็นยังไงบ้างระบบสกิลภาพรวม ระบบสกิลเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่ามันจะมีตามธาตุนะอ๋อโอเคซึ่งจะต้องใช้อาวุธตามธาตุอ๋อก็คือ,อ,อการแบ่งประเภทธาตุมันอยู่ที่อาวุธใส่อาวุธธาตุไหนก็จะโจมตีเป็นธาตุนั้นถูกต้องไหมผมเห็นแวบบ๊แบๆบนี่ใช่ไหมรูปไฟรูปอะไรวะเนี่ยดินเหรอไม่รู้พลังงานแสงอะไรสักอย่างอ๋อธาตุแสงแล้วมันมีออบอกปะวะ Thunder, ท,ท,ทันเดอร์อ๋อธาตุแสงโอเคแต่พอทันเดอร์สเปียร์คือชื่ออาวุธอ่าแต่ธาตุก็คือเป็นธาตุแสงใช่๋อแล้วก็เราโจมตีก็จะเป็นธาตุนั้นๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามเมนูนี้ชใช่ไหมโอ้โอเคเออก็เจ๋งดีนะเออก็ถือว่ามีความหลากหลายนะเราจะครัฟหรือรว่าเราจะอัปเกรดสกิลหรืออัปเกรดอะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้ดูโอเคแล้วแอคทีฟพิเศษนี่คืออะไรสกิลเฉพาะธาตุ หรือว่ามันเป็นสกิลทั่วไปอ๋อผมเห็นอยู่ข้างล่างอันนี้ก็คือเราใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธธาตุเนาะอืมอ่าก็คือถ้าเราปลดล็อกสกิลพวกนี้แล้วก็นํามาใส่ได้แต่ว่าสกิลนั้นก็จะโจมตีเป็นธาตุนั้นๆใช่ไหมฮะอ่าโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอาวุธเลยนะครับเอาเป็นธาตุคือเป็นสกิลติดตัวละครแหละแล้วก็สามารถนำมาใช้ตามสถานการณ์นะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าเราปลดล็อกหรือยังอืมก็มถือว่าสกิลมีความน่าสนใจนะมีทั้งแบบ เวทยิงไกลแล้วก็ตีใกล้อะไรเงี้ยอืมโอเคแล้วก็อันนี้คือพาสซีฟพิเศษก็คือเป็นพาสซีฟสกิลใช่ไหมอาติดตัวไว้อ๋อเลือกใส่ได้แค่3แบบอ่าอยู่ที่เราเลือกใช่ไหมฮะก็จะเป็นอาพาสซีฟที่มันอํานวยกับธาตุนั้นๆด้วยใช่ไหมผมเห็นเป็นรูปธาตุหรือไม่เกี่ยววะอ่าอาจจะเป็นรูปกรอบมันเฉยๆนะครับ อ่าก็จะมีน่าจะเป็นแนวแบบเพิ่มโจมตีเพิ่มดีฟเอ์เพิ่มอะไรอย่างงี้นะฮะก็อยู่ที่แพสซีฟของมันใช่นะฮะก็ส่วนใหญ่แล้วสกิลมันหลากหลายมันจะมีตามสายด้วยนะอ่าสายที่เป็นไฟก็จะไปตามทางของไฟอืมอามอนเตอร์มันจะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนตารางแบบต้นไม้ให้เราไปทีละทีละ สกิล <Skill. S 1> อ๋อโอเคคือมีระบบแพ้ธาตุนั่นแหละคุนง่ายๆมอนเตอร์แล้วก็จะมีแบบถูกธาตุไม่ถูกธาตุก็เลือกอาวุธไปโจมตีเลือกสกิลไปโจมตีมันอ่าเป็นลักษณะนั้นเอ้ยก็ดีนะสรุปโดยรวมผมว่าระบบสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาละเอียดมากหลากหลายนะครับเพราะว่าอ่าหนึ่งก็คือมันมีเยอะแต่จําเป็นจะต้องเลือกพกไปใช้ให้มันถูกนะครับก็ถือว่ามันจะ มันไม่ได้สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบแบบเด็ดขาดต่อตัวละครเนาะเพราะว่าเราพกไปได้จํากัดดังนั้นเนี่ยมันก็ทําให้การต่อสู้เนี่ยมันมีความหลากหลายก็คือถ้าสมมุติเราไปเจอศัตรูที่เป็นนักดาบผมตีต่างนะแล้วเขาใช้ธาตุธาตุหนึ่งเราก็เลือกจัดธาตุไปสู้กับเขาได้ใช่หรือว่าเราเจอกันเกมหน้าเขาเปลี่ยนธาตุเราก็ต้องเปลี่ยนธาตุให้ชนะเขาเวลาที่บางราครั้งอ่ะเราไปทำเควสตตีมอนนะเราก็จะ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เป็นธาตุที่เหมาะสมกับการที่เราจะฆ่ามอนตัวนั้นอืมครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของระบบธาตุนะครับอ่าต่อมานะครับก็เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเอ้ยไม่เรื่องสุดท้ายเรื่องบอสไฟเราพูดไปแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายเป็นบอสเป็นบอสไฟนะครับก็สรุปได้ว่าเป็นมี2ส,ส่วนเนาะส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของอ่า ฟิลบอสแล้วก็เวอร์บอสนะครับก็ภาพรวมผมถือว่าเออเป็นเกมที่น่าเล่นดีนะก็ส่วนใหญ่มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์ของเกม m o r p g นะครับมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับเห็นว่ามีภาพยนตร์ด้วยใน Netflix นะครับก็ใครที่ต้องการเสพเนื้อเรื่องเพิ่มนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับแต่ว่าอันนี้บอกก่อนนะครับผมหาข้อมูลมานะครับว่าภาพยนตร์เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันแหละแต่ไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับไม่ต้องดูภาพยนตร์ก็ได้นะครับรวมถึงอ่านีนอคูนี้เนี่ยจริงๆเป็นเกมที่ลงบนแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะก่อนที่จะมาทําเป็นเกมโมบายนะครับอันนั้นก็มีเนื้อเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันเอาง่ายๆจักรวาลเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่องคือต่อเนื่องกันแหละแต่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ต่อเนื่องกันในเ,เวลาปัจจุบันนะครับมันมีคาบเกี่ยว แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่ห่างกันค่อนข้างเยอะอนะฮะอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เกิดอีกทีนะครับเป็นเกมอคอร์สแพลตฟอร์มนะครับ อ่าที่เราทำวิดีโออย่างเนี้ยเราทำอยู่บน PC นะครับไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ ninokuni.com oh นะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดในเว็บไซต์ n e t b a r b l e ก็ได้นะครับเป็นค่ายผู้ให้บริการนะครับแล้วก็เราก็เลือกโหลดเวอร์ชั่น PC นะใครที่เล่นบน PC นะครับอ่าส่วนใครที่เล่นบนมือถือนะครับก็ไปโหลดในอ่าระบบปฏิบัติการนั้นๆน,น,นะครับอ่า a n d ด o i d ก็ Google p l a y นะครับใ,ใครใช้ i s s ก็เป็น p play Store นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวนะครับอ่าก็อ่าคุณวินเซนต์คิดว่าไงก็สรุปโดยรวมนะคะก็ถือว่าชอบนะเพราะว่าเป็นคนที่เบื่อกับการนะตมาตีเอ่อมอนเตอร์เก็บเลเวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราไม่เบื่อคือการที่เราเนี่ยทำเควสเราเราทำเควสต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รู้เหมือนเราดูหนังเราเราเล่นไปด้วยดูหนังไปด้วยอะไรเงี้ย uh huh. มันทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยมูฟไปมูฟมาไปเจอคนนู้นทีคนนี้ทีมันทําให้ความน่าสนใจของเกมเนี่ยมีมากขึ้นอืม,อมโอเคก็น่าสนใจครับอ,อันนี้อ่าตามเกมร,รีวิวคุณมีเซนให้กี่คะแนนเอ่ยอ่าในส่วนตัวก็จะให้สักประมาณ8ปนะคะแปดเต็มส <10. S 2> <10. S 1> ิโอเค,อเค,อเค,อเคส่วนผมไม่ต้องถานะผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เออเออโอเคมันมีภาพรวมที่ ที่ดีนะไม่น่าละเกมมันถึงปิดอันดับท็อปนะครับใช่แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการเทรดทาง MST นะก็น่าสนใจอยู่เออนะฮะก็ยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็กูปซาเราเนี่ยเราก็จะมีการรีวิวเกมนะครับใหม่ๆนะครับซึ่งมาตรฐานของเราก็อย่างที่ผมไล่เรียงกันไปนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นองค์ประกอบของเกม MMORPG ที่เราจะ ามาทําการรีวิวใชอ่อย่างนี้นะคถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมส่วนไหนนะคะใครที่เล่นแล้วนะก็มาคุยกับเราได้นะอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นปะมันจะมีไอ้แสงแสงขึ้นตรงไฟเนี่ยอ่าม,มันคืออะไรก็คือนั่นแหละให้คลิกโอ้อะไรคนเนี้ยโอเคนะฮะอ๋อมันเป็นสกิลให้ใครอันติเมทสกิลอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เ,เกมชิโนคูนี้นะครับนิโนคูนี้เหมือน ok เรา,นเาดูหนังเนาะเหมือนเราแบบ <c ups> คือคัสีมันจริงจังนะครับคัสีมันจริงจังแล้วก็มีสตอรี่นะครับยังไงก็ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆได้นะครับผมก็วิดีโอนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีครับ